สวัสดีครับท่านสมาชิก วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ จะเป็นกล้องอของแบรนด์ DISCOVERY นะครับนะ จะเป็นรุ่น vt-r นะครับนะฮะ vt-r ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสองรุ่นนะครับนะฮะจะมี vt-r สามจุดสอง สี่สิบ นะครับ แล้วก็ vt-r สามเก้า สี่สิบ สองรุ่นเนี่ยเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ จะต่างกันที่อัตราขยายนะครับ แล้วก็น้ำหนักความยาวนิดหน่อยนะครับนะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็น vt-r นะครับ สามจุดสอง สี่สิบ หน้าเลนส์เขาสี่สิบ มิลนะฮะนะครับ ท่อ ยี่สิบห้า ตัวนี้ก็ปรับในนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับสูงต่ำนะครับ อันนี้ซ้ายขวา ตัวนี้เส้นเล็งเป็นแบบมินดอทนะครับนะครับ อัตราขยายเขาก็เริ่มตั้งแต่ เนี่ยสามเท่านะไปจนถึงสิบสองเท่า นะฮะ ระยะทำการเขาก็ ประมาณสองร้อยเมตรนะครับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวปรับเลนตานะครับนะ สำหรับสมาชิกบางท่านเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นสายตายาวนะครับ ตัวนี้ความยาวเขานะฮะ ความยาวอยู่ที่สามสิบ สาม สามสิบจุดห้าเซนติเมตรนะครับนะฮะ น้ำหนักเขาก็อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสี่กรัมนะน้ำหนักเขานะฮะ ตัวที่สองก็จะเป็นตัว ตัวที่สองจะเป็นตัว สามเก้าสี่สิบนะครับ หน้าเลนส์สี่สิบมิลนะฮะตัวนี้นะครับนะครับ ท่อยี่สิบห้ามิล ปรับได้เหมือนกันนะฮะนะครับ ตัวนี้ปรับสูงต่ำนะฮะอันนี้ซ้ายขวา ตัวนี้อัตราขยายเริ่มต้นตั้งแต่สามเท่านะครับ ไปจนถึงเก้าเท่านะตรงนี้เป็นตัวปรับเลนตานะครับ ตัวนี้ระยะทำการอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับนะครับ เส้นลิงเป็นแบบมินดอทนะครับ น้ำหนักเขานะครับน้ำหนักเขาก็อยู่ที่ สามร้อยสามจุดสองกรัมนะครับน้ำหนักเขาเบานะเบา ความยาวก็อยู่ที่ ตัวนี้ปรับเลนตานะครับเนี่ย นะ ความยาวก็นะครับ สามสิบ สามสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับความยาวเขานะฮะ ตัวนี้นะฮะกล้องสองรุ่นนี้นะฮะเป็นกล้อง อ่าคุณภาพสูงนะครับราคาไม่แพงมากนะครับราคาอยู่ที่พันต้นๆนะครับ เลนส์นี้เขาจะใส่มากเลยนะครับนะครับ สำหรับชุดของแถมเขานะครับ สามจุดสอง สี่สิบจะแถมเป็นฝากระดกนะครับนะครับ หนึ่งคู่นะฮะแล้วก็ ถ้าสามเก้าสี่สิบเนี่ยจะเป็นปรับยางยืดนะครับนะครับ นะฝาเขานะครับแล้วก็ ขาเนี่ย ขาแข็งแรงหนึ่งคู่นะครับนะฮะ เป็นตะหมอนะหนึ่งคู่นะครับ ผ้านะครับพร้อมคู่มือนะครับ ได้ใบรับประกันนะครับ ระดับน้ำตั้งกล้องหนึ่งตัวนะครับนะครับแถมให้นะครับ น้ำมันชโลมปืนหนึ่งขวดนะฮะ ตัวนี้ก็ช่วยป้องกันสนิมนะครับนะฮะ ช่วยในการหล่อลื่นนะครับ ยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์นะครับ ใช้ได้ทั้งปืนสั้นปืนยาวนะครับแถมไปหนึ่งกระปุกนะครับ ปากกา L หนึ่งตัวนะครับ สินค้านะฮะ ถ้ามีปัญหาภายในสามสิบวันนะครับทางร้านเคมนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับนะครับสำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับราคานะครับรายละเอียดของตัวสินค้าก็สามารถเข้าไปรับชมที่ลิงก์ด้านล่าง ได้เลยนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ